สวัสดีครับ กลับมาพบเกม The Blacklist Conspiracy พาร์ท สาม นะครับ เรามาต่อกันจาก อ่า พาร์ทก่อน รับรางวัลก่อนครับ อย่า วันนี้ได้อะไรได้เบอร์เกอร์ คืออะไรอ่ะ ครับ ตอนนี้เราอยู่กับคดีที่สองครับ ยังไม่จบ ลุยกันต่อเลย อืม อ่า เรามี รับผลการตรวจแฟ้มครับที่เราตรวจไว้เมื่อวาน ไป โดนัลด์เลสเตอร์ ตอนนี้โทริน่าจะวิเคราะห์แฟ้มข้อมูลเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วนะ ไปดูกันว่าเธอคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อ่า เราได้ผู้ติดต่อใหม่นะครับ คือโทรินั่นเอง อะไรเนี่ย ผลตรวจวิทยุสื่อสารนะครับ โดนัลด์เลสเตอร์ วิทยุสื่อสารที่คุณเจอเป็นของยามที่ชื่อไมค์แฮมิลตัน เขาอาจจะลืมเขียนรายงานเหตุการณ์ก็ได้ หรือไม่ก็จงใจปิดบังอะไรสักอย่าง ไปคุยกับเขากัน ดูซิว่าเขารู้อะไรบ้าง อ๋อ นี่เราต้องคุยกับหลายคนนะครับ โทริแล้วก็ไมค์แฮมิลตัน ต่อไปรายงานสิ่งที่พบในถุงขยะ หลังจากตรวจสอบถุงขยะแล้ว พบว่าสิ่งเดียวที่น่าสนใจที่เราพบก็คือเศษเทปแม่เหล็กพวกนี้ เศษเทปแม่เหล็ก มีคนพยายามทำลายเทปแม่เหล็กนี้จนเป็นเศษเลย ประกอบกับให้เหมือนเดิมสิ เราจะได้รู้ว่าเป็น เราจะได้รู้ว่ามันเป็น เราจะได้รู้ว่าเพราะอะไร เออ <laughs> ครับ อืม ตอนนี้เราไม่มีดาวนะครับ เราต้องใช้ดาวเพื่อมาพูดคุยกับสองคนนี้แล้วก็ตรวจสอบเทปแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นเราก็เก็บดาว ห้องกลาง ไป ห้องกลาง มาดูว่าวันนี้เราจะหาได้เร็วขึ้นไหม แต่ผมว่าผมลืมไปแล้วแหละ แถบกั้นกล้องเครื่องมือ เศษกระจก ถังขยะ เศษกระจก ถังขยะ ป้ายกำลังปฏิบัติงาน หมวกนิรภัย นี่ กล่องเครื่องมือ แถบกั้น แถบ แถบกั้นอะไรอ่ะ อ๋อ เจอละ อย่า เร็วขึ้นจริงนะครับ <coughs> น่าได้มาดาวหนึ่งละ <coughs> อ่า เราคุยกับใครก่อนดี อ่า คุยกับโทรี่ก่อนแล้วกันนะครับ อารัมมัจจไบมัทไบ คุณวิเคราะห์แฟ้มข้อมูลเจ้าหน้าที่แฟ้มนั้นเสร็จหรือยังนากามุระ นากามุระนี่คือเอ่อโทรินั่นแหละครับ เสร็จหรือยังเหรอ แฟ้มสภาพแบบนี้คุณมาวิเคราะห์เองไหมล่ะว่าของใคร แปลว่ารู้คำตอบอยู่แล้วใช่ไหมเยี่ยมเลยตกลงของใครล่ะ <sighs> ของเจ้าหน้าที่ชื่อที่ชื่อว่าอลิซาเบธคีน ระบุไว้ตรงนี้ว่าเป็นวันแรกที่เธอร่วมงานกับ เอฟ บี ไอ คีนเหรอ ไม่เคยได้ยินแฮะ แต่ถ้าหัวขโมยสนใจเธอเราก็ควรสนใจ ครับเดี๋ยวมาต่อกันเมื่อกี้ผมกดผิดไปกดปิดเกมครับ อ่า ซวยเลยเมื่อกี้ ลืมอ่านเออไม่ได้อ่านไปประโยคนึงด้วยไม่รู้พูดอะไรกัน อ่ะเราต้องมาเก็บดาวต่อนะครับ เพื่อที่จะคุยกับ อีกคนหนึ่ง ห้องกลาง ไป รองเท้าบูทเศษกระจก กระป๋องน้ำป้ายกำลังปฏิบัติงานนะครับ รองเท้าบูท อ่ากระป๋องน้ำมัน สายฟ้า สาย โอ้อยู่ไกลจัง กีตาร์รีไซเคิลครับรีไซเคิลอ๋อ กล้องถ่ายรูปโอเคครบ โอ้รอบนี้มันช้า <coughs> อ่ะทำต่อ ไม่รู้พลังงานจะพอไหมครับเนี่ย <coughs> พร้อมแล้ว โทรศัพท์ เอ้ย หน้ากากเชื่อม คลิปบอร์ดกระดาษชำระ อ้าวไม่ใช่อ่ะ อ๋อกระป๋องน้ำมัน กล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือ เสื้อนิรภัยกล่องเครื่องมือ โทรศัพท์มือถือนี่มันอ๋อ จำได้ละ หน้ากากเชื่อม โอเคครบครับ ว้ายังยังไม่ได้ดาว ต้องได้ดาวนะครับเราจะคุยกับเขาได้ ไปรอบนี้น่าจะได้ดาวละ ห้องกลาง อืม เริ่มสายฟ้าหัวกะโหลก สายฟ้าหัวกะโหลก สี่สิบสองนี่คืออะไรอ่ะ กระป๋องน้ำมัน ป้ายกำลังปฏิบัติงาน แถบกั้น ระดับน้ำ อ๋อ โอเคครบครับ โอ้รอบนี้เร็วมาก โอเคได้ดาวแล้ว อ่า อันดับขึ้นมาเป็นที่สี่นะครับ เราไปคุยกับไมค์แฮมิลตันนะครับ โดนัลด์เลสเตอร์ เราเจอวิทยุสื่อสารของคุณในห้องกลางนะไมค์ แต่ดูจากบันทึกการเดินตรวจอาคารเมื่อคืนนี้ คุณไม่ได้ไปที่ห้องนั้นนี่นา แล้ววิทยุเครื่องนี้ไปอยู่ในห้องนั้นได้ยังไง เมื่อคืนนี้คุณออกจากห้องควบคุมระหว่างเข้ากะ แล้วไม่ได้ลงบันทึกไว้หรือเปล่า เริ่มการไต่สวนนะครับ เปล่านะ ผมไม่ได้ออกจากห้องควบคุมเลยทั้งคืน ไม่มีอะไรให้ต้องออกไปเลย เมื่อคืนนี้ไม่มีใครอยู่เลย หน้าจอก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ส่วนเรื่องวิทยุสื่อสารของผม คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นึกไม่ออกเลยว่าไปอยู่ในห้องกลางได้ยังไง อ่า อันนี้ เอ่อ บอกว่าเขาโกหก ใช้คำให้การเดิมของเขา เลือกตัวเลือกเพื่อพิสูจน์คำให้การ และหาข้อมูลที่คุณต้องการ แต่ลูกศรเพื่อวนหาตัวเลือกของคุณ ให้หาจุดขัดแย้งกันนะครับ คำให้การที่หนึ่ง เปล่านะ ผมไม่ได้ออกจากห้องควบคุมเลยทั้งคืน ไม่มีอะไรต้องออกไป เพราะไม่มีใครอยู่ หน้าจอก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ขัดแย้งกัน กับสอง เขาบอกว่าส่วนเรื่องวิทยุสื่อสารของผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นึกไม่ออกเลยว่าไปอยู่ในห้องการกลางได้ยังไงนะ อืม อืม เก่งนี่ ไมค์บอกว่าเมื่อคืนไม่มีใครอยู่ในตึกเลย แล้วใครจะหยิบวิทยุสื่อสารของเขาไปไว้ในห้องกลางได้ล่ะ ผมไม่ใจดีกับคนที่โกหกผมหรอกนะ แต่เฉพาะพวกที่โกหกได้ไม่เนียนเนี่ย เจ้าหน้าที่ โอ ทู บอกเราแล้วว่าเมื่อคืนนี้เธอเข้าไปที่ห้องควบคุม ถ้าคุณไม่เห็นเธอ ก็แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในห้อง บอกความจริงมาได้แล้ว ให้ตายสิ เจ้าหน้าที่ภาคสนามอย่างพวกคุณคิดมาคิดมากกันมากเกินไปแล้ว ก็ได้ คืองี้ ระระบบรักษาความปลอดภัยในห้องกลางหยุดทำงานเมื่อคืนนี้ ผมก็เลยไปตรวจดู เนี่ยขึ้นเสียงด้วย ผมเห็นว่ามีคนอยู่ในห้อง พอเรียกปั๊บ มันก็วิ่งหนี ผมพยายามจับตัวแล้ว แต่มันหนีไปได้ ผมไม่ได้ส่งรายงานเหตุการณ์หรือบันทึกเรื่องราวนี้เอาไว้ เพราะผมไม่อยากโดนผู้บัญชาการคูเปอร์เชือดน่ะสิ อย่าบอกเขาเลยนะ โดนัลด์เลสเตอร์ อย่าบอกเขา งั้นเหรอ ฉันไม่ยึดบัตรประจำตัวนายก็ดีเท่าไหร่แล้ว เขียนรายงานมาเดี๋ยวนี้ อ๋อ ไม่ยอมเขียนรายงานนะครับ แสดงว่า โอ ทู น่าจะ น่าจะเข้าไปจริงๆแหละ อ้าว ดาวเราหมดแล้วอ่ะ อืม งั้นพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะดาวเราหมดแล้ว เดี๋ยวพลังงานก็หมด เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ มีอะไรก็เสนอแนะมาได้ หรืออยากให้ผม cast เกมไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย